สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรวยคูณทอง168 Channel ครับ วันนี้พาชม เหรียญที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ เจริญพรเต็มองค์รุ่นแรกครับที่มีความสวยและคลาสสิก นี่ครับ เหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แกะพิมพ์ได้คลาสสิกและก็สวยงามมากๆครับ สำหรับเจริญพร เต็มองค์รุ่นแรกอายุครบ70 ปี นะครับจำนวนการจัดสร้างรวมกันทั้งหมด 4,389 เหรียญถือว่าน้อยมากๆครับ สำหรับรุ่นนี้ 4,389 เหรียญ ไม่มีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อล่างสุดคือเนื้อชนวน เนื้อมหาชนวนจำนวนการจัดสร้างนี้ครับมหาชนวน จัดสร้าง 2,999 เหรียญ ครับกล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับกล่องเล็กๆนี่แล้วก็มีซีลปิด กล่องอีกทีหนึ่งเขียนคำว่าเจริญพรบน นี่ครับเจริญพรบนเต็มองค์รุ่นแรกอายุครบ70 ปีพระออกเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ พระออกเมื่อปีพ.ศ. 2562 เนื้อทองคำสร้างแค่9เหรียญเงินหลังเรียบ9เหรียญนะครับเนื้อชนวนหลังเรียบ90เหรียญเอาน้อยจริงๆครับน้อยมากๆนะครับนวะก็แค่9เหรียญนะครับนวะหน้ากากทองคำนี่29เหรียญ เงินหน้าทองอีก99เหรียญ เดี๋ยวพาไปชมความงามครับ ราคา ตอนพีคหรือขึ้นสูงสุดนี่ถึง เกือบ 2,500 บาทนะครับสำหรับเนื้อชนวนชวนหลงไหลแบบนี้ สร้าง 2,999 เหรียญ ไป เดี๋ยวพาไปชมความงามขององค์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ นี่ครับใต้ศาลใต้ฐานเนี่ย นี่ครับ โค้ดรันเบอร์จะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างบนคำว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโล เป็นฐานสิงห์นะครับนั่งเต็มองค์ ด้านขวามือผมนี้จะเป็นโค้ดศาลา นะเดี๋ยว ลงกล้องอนุญาตลงกล้องให้ดูชัดๆครับผม นี่ครับต่อโค้ดศาลาและมีทอทหารอยู่ใจกลางของโค้ดศาลาอีกทีหนึ่ง นะครับสังเกตดีๆจะมีทอทหารอยู่ ตรงกลางนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรูเส้นจีวร ถือว่าลงตัวมากๆครับ กับเหรียญที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ หลวงพ่อทองนั่งเต็มองค์ นี่จมูกร้อยทุกเหรียญครับ จมูกนี้ไม่มียุบ ด้านบนเขียนคำว่าเจริญพร ครับด้านข้างซ้ายมือผม จะเป็นปีพ.ศ. 2562 นะครับ ด้านขวามือนี้อายุครบ70 ปี เก็บได้เก็บครับรุ่นนี้ ตอนแรงๆขึ้นไปเกือบ 2,500 นะด้านบนตรงนี้เจริญพร นี่ครับหูห่วงไม่เจาะ นะครับขอบเหรียญจะมีรอยวน ของเครื่องกลึง นี่นะครับขอบเหรียญซูม ให้ชัดๆไปเลยนี่ดูครับเป็นรอยวน ทั่วขอบเหรียญเลยนะครับ ดูเมตตาหลวงพ่อ ครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนแรงครับตอนนี้ก็ยังร้อนแรง เทียบกับพระออกใหม่ๆนี่ 200-300 ประมูลกัน 200-300 ตอนนี้ไป1,000 กว่า 2,000 กว่า สำหรับเนื้อล่างๆแบบนี้ชนวนชวนหลงไหลแบบนี้ครับ มาเราไปดูด้านหลังกันครับ ไปดูด้านหลังกันนี่ครับ ด้านหลัง เป็นยันดวงครับด้านหลังยันดวง เนี่ยด้านบนเขียนเมตตามหานิยม แค่ตัวหนังสือนี่ก็ แตกต่างกับรุ่นอื่นๆแล้วนะครับ ดูปลายหางจะมีเส้นที่แหลมคม นะครับของตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ย ดูปลายนะครับ จะมีเส้นที่แหลมคมออกไป นี่ครับด้านล่าง วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ยันดวงลักษณะนี้ครับ ขอบด้านหลังนี่จะเป็น เส้นขีดตรงนะครับจะไม่เป็นรอยวน เป็นเส้นขีดตรงเดี๋ยว ผมลงกล้องให้ดูชัดๆครับนี่ ครับเป็นเส้นขีด ทั่วเหรียญเลยครับทั่วขอบเลยครับ มาให้ดูด้านข้างอีกทีหนึ่ง ดูนะครับ จะเป็นเส้นขีด ในลักษณะนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีเก๊เก๊ก็น่าจะทำยากครับเนื้อชนวนเนี่ย น่าจะเก๊ยากมาก ถ้านอกเหนือจาก3เนื้อ4เนื้อนี่นะครับถือว่าเก๊ไปเลยถ้ามีทองแดงหรือทองแดงรมดำทองแดงมันปูนี่ก็ถือว่าเก๊ไปเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะและก็อัปปะก้า4ก็คือเนื้อชนวนนะครับ มีทองคำ1เงิน1นวะ1อัปปะก้า1แล้วก็เนื้อชนวน นะครับสำหรับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้าง 4,389 เก็บได้เก็บครับพี่ พระใหม่ที่น่าเก็บ อีกผมว่าไม่กี่ปีนี่ราคาหลักหมื่นแน่นอนเนาะ มาเดี๋ยวส่องให้ดูด้านนี้ของเส้นขีด อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับจะเป็นเส้นขีดตรง นะครับชัดเจนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรอยวน นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู รอยวนของเครื่องกลึงนี้ครับ เป็นรอยวนกลมๆวนทั่วเหรียญ เนี่ยครับเป็นไหม รอยวนไป มือก็สั่นครับ เนี่ย นี่ครับนี่ชัดเลยครับรอยวน วนจนทั่วเหรียญนะครับด้านหน้าวนทั่วเหรียญ แต่ด้านหลังจะเป็นเส้นขีดนะครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับศึกษาก่อนสะสม เนี่ยรุ่นนี้เก็บได้ครับรุ่นนี้เก็บได้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรวยคูณทองด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ